สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านขนมนะคะ จะชวนมาทำคุกกี้นะคะ เป็นคุกกี้เนื้อนวลนะคะ ไข่เค็มนะคะ รสชาตินะคะ รสสัมผัสนะคะ เขาจะละลายในปากนะคะ แล้วก็สูตรนี้หวานกำลังพอดีนะคะ ไม่หวานมาก สูตรทำขายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่อนแป้งกันก่อนนะคะ วันนี้จะใช้แป้งเค้กนะคะ แป้งเค้กใช้ชนิดใดก็ได้นะคะ ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ชนิดใดก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราร่อนแป้งเลยนะคะ พอเราร่อนแป้งลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตามด้วยนะคะ น้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลไอซิ่งนะคะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ แล้วก็จะตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ พอเราใส่กลิ่นวานิลาลงไป เราก็จะ ทยอยใส่น้ำมันนะคะ ลงไปนะคะ แล้วเราก็คนส่วนผสมเลยนะคะ ให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันที่เหลือลงไปเลย แล้วก็คนนะคะ พอได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้มือนวดนะคะ เราก็ใส่ถุงมือนะคะ ให้เรียบร้อย ถ้าเกิดทางบ้านทำกินเองก็ ใช้มือเปล่าได้เลยนะคะ สะดวกแบบไหนได้หมดเลยนะคะ เราก็จะนวดไปเรื่อยๆนะคะ ให้เข้ากันดีเลยนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็จะนวดไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขา พอที่จะปั้นได้นะคะ ขึ้นรูปได้นะคะ เราก็หยิบมานะคะ ลองปั้นดูนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะได้ปั้นได้ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะใช้แรปนะคะ ปิด ถ้าเกิดทางบ้านไม่มีแรปนะคะ ก็ใช้เป็นผ้าขาวบางก็ได้นะคะ คลุมตัวหน้าขนมอีกทีหนึ่งนะคะ ป้องกัน หน้าเขาจะแห้งนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ คลุมหน้าขนมพักไว้นะคะ แล้วก็ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นตัวไข่แดงกันนะคะ วันนี้นะคะจะใช้ไข่แดงทั้งหมด 8 ฟองนะคะ แบบนี้เลย 1 ลูกนะคะ จะหั่นได้จำนวนชิ้นประมาณ 8 ชิ้นนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็หั่นตัวไข่แดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำเขานะคะไปเวฟนะคะ ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ถ้าเกิดทางบ้านไม่มีไมโครเวฟก็สามารถใช้วิธีการนึ่งได้นะคะ เดี๋ยวเรานำเขาไปเข้าเวฟกันเลยค่ะ เราก็พักแป้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นนะคะ ขึ้นรูปกันนะคะ เราจะปั้นวันนี้นะคะ จะเป็นขนาดทั้งหมด 10 ขนาด 10 กรัมนะคะ ชั่งดูนะคะ แบบนี้นะคะ เราปั้นวางไว้ก่อนก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ปั้นไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอดตัวไส้กันนะคะ เราก็แบนะคะ แบตัวแป้งนะคะ แล้วก็หยิบตัวไข่เค็มนะคะ มาใส่นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ใช้โอ่งมือนะคะ ห่ออีก เนี่ยค่ะ เราก็คลึงนะคะ ให้เขาเป็นทรงกลมนะคะ จับแต่งทรงนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ได้ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเราก็วางนะคะ ใส่ถาดนะคะ แบนะคะ แบตัวแป้งนะคะ ถ้าใครจะสะดวกปั้นไปเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องปั้นตัวแป้งวางไว้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ เวลาเราทำขนมนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเขาไปเข้าอบกันนะคะ อบด้วยไฟ 150 องศานะคะ เปิดไฟบนล่างนะคะ จะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้นะคะ แล้วแต่เตาของแต่ละบ้านนะคะ ระยะเวลาในการอบนะคะ เราจะอบประมาณ 10-15 นาทีนะคะ สังเกตสีขนมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรานำเขาไปเข้าอบกันเลยค่ะ ในระหว่างที่เรารอนะคะ ตัวขนมนะคะ อบอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมในส่วนของตัว ทาหน้าขนมกันนะคะ วันนี้จะใช้ไข่แดงนะคะ ทั้งหมด 1 ฟองนะคะ แล้วก็จะตามด้วยเกลือป่นนะคะ 1 หยิบมือนะคะ สักเล็กน้อยนะคะ หรือหยิบมือหนึ่ง แล้วก็จะตามด้วยนมข้นจืดนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยนะคะ สีผสมอาหารสีเหลืองไข่นะคะ 2-3 หยดก็ได้นะคะ แล้วเราก็คนเขาให้เข้ากันดีเลยนะคะ นะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราพักไว้นะคะ ไปรอตัวหน้าขนมนะคะ อบเสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาทาตัวหน้าขนมกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวขนมของเราก็อบออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย กำลังร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาตัวหน้าไข่แดงกันนะคะ ที่เราผสมไว้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ทาตัวหน้าขนมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเขานะคะไปเข้าอบนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวขนมของเราก็อบออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักไว้นะคะ ให้พออุ่นๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ตัวขนมก็เย็นสนิทแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจับลงหม้อเลยนะคะ เพื่อที่จะ อบควันเทียนนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบกลิ่นอบควันเทียนก็ไม่สะดวกหรือยังไงก็ไม่ต้องอบก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็เรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจุดเทียนนะคะ เทียนอบนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะอบนะคะ ระยะเวลาในการอบนะคะ เราจะอบประมาณ 30 นาทีนะคะ ให้เขามีกลิ่นหอมนะคะ เพิ่มขึ้นอีกนะคะ หรือจะอบข้ามคืนเลยก็ได้นะคะ ถ้า ทางบ้านสะดวกนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูตอนอบเสร็จกันนะคะ ตอนนี้นะคะก็ครบเวลาอบแล้วนะคะ เราก็จะได้ ตัว ขนมนะคะ เป็นคุกกี้เนื้อนวลนะคะ ไส้ไข่เค็มนะคะ แบบนี้เลย น่ารักน่ารักนะคะ สูตรนี้ทำไม่ยากนะคะ ลองทำทานดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนะคะ บ๊ายบายค่ะ